อ้นเลี้ยงบ่หรืออ้นปลาก็บ่ฮู้เลยเนาะแต่ว่าตัวใหญ่ประมาณสองโลกว่าแหละโอ้นี่ไหมนี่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 เออมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้นี่ปลาฝาอันนี้กับปลาฝากันแต่ละคนสายพันธุ์เด้อเป็นเป็นปลาฝาห้วยปลาฝาน้ำห้วยเนาะอ่ะไปเด้อขอเจ้าใหญ่เจ้าเจ้าแพเจ้าพันเด้อซ้ำกันเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็วบอกนะคือหนูนะซ้ำหนูพุกนี่แหละเนาะเจริญเนาะซ้ำหนูพุกหนูนาหนูพุกนี่แหละมันก็สายพันธุ์เดียวอ่าหอมแคนดับคาวอย่างดีกินหอมแคนสุดยอดเลยทุกคนเฮ็ดพ่อเอาเข้าจ้ำน้ำได้แค่แค่แค่สบายดีสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะคลิปนี้โตโต้กลับจากวังเวียงไปผ่าหอมมาได้จุอ้นแน่ได้เมนูมาหลายเมนูเนาะมาต้อนมาต้อนนะนะผู้เพิ่นอยากกินนะจ๊ะแล้วก็มีมาต้อนมนุษย์อ้วนพร้อมแล้วก็มีมาปล่อยพร้อมมีทั้งมาต้อนมีทั้งมาปล่อยเนาะเห็นแล้วโตโต้เห็นแล้วโตโต้อยากอันนั้นเพราะว่าอยู่ห้างนี่มีหลายมีหลายแต่ว่าอยากได้พันมันนะอยากได้พันใหญ่มันก็เลยเอากิโลหนึ่งสามแสนห้าเนาะแต่ว่าปล่อยเพื่อมันแพร่พันธุ์เพื่อมันแพร่พันธุ์ได้เนาะนี่ตัวนี้ตัวนี้ข้างหน้านี่ได้ได้อยู่ห้างเขาเนาะข้างหน้านี่ได้อยู่ห้างเขานี่ตัวนี้มันขึ้นมันน่าจะขึ้นมาไข่เมื่อนั้นฝนตกแล้วอ่ากรรมกรก็เจ้าเห็นแล้วแล้วก็เจ้าละเอาเอามาใส่ซามไว้มันกำลังขึ้นมาไข่ตัวโต้สีปล่อยคืนเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ประมาณสองกิโลนะนี่นี่มาเบิ่งพี่เบิ่งพี่อ่าแบบนี้นี่ตัวอ้นตัวอ้นอ้นอ้นเลี้ยงเด้ออ้นเลี้ยงบ่อ้นปลาก็บ่ฮู้เลยเนาะแต่ว่าตัวใหญ่ประมาณสองโลกว่าแหละน่าจะอ้นปลาเนาะที่เฮ็ดเมนูมื้อนี้เฮ็ดเมนูเลือดแปลงกับอบอ้นเนาะมาเบิ่งนะยังอีกได้ยังอีกได้แต่ว่าตัวนี้มันตัวดีเพราะโอ้นี่ไงนี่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 เออมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้นี่ปลาฝาอันนี้กับปลาฝากันแต่ละคนสายพันธุ์เด้อคนเด้อตัวนี้จะเป็นอะไรนะจะเป็นปูปูหินมาต้อนมนุษย์อ้วนเดี๋ยวล้างดีๆแล้วนึ่งให้มนุษย์อ้วนกินเนาะมาเอาได้ไหมเอาได้ไหมเดี๋ยวจะมาปล่อยลุงหน่องเลยเนาะนี่นี่มาใกล้ๆก่อนอันนี้ปลาฝานี่เป็นปลาฝาแบบน้ำห้วยเด้อแต่ว่าเขาจะเอามาเลี้ยงอยู่หนองมันสิมันสิได้บ่เนาะอ่าบ่แน่ใจว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะปล่อยลงหนองแต่ว่าตัวนี้ปล่อยลงหนองก็กันเนาะไปลงมาเดี๋ยวเลื่อนลงมาตามมาตามมา ไส้มันกะไส้มันก็ซีซ้ำๆกันแล้วประมาณสองกิโลเนาะตัวนี้โตโต้ซื้อยูโรหนึ่งสามแสนห้าเนาะ เดี๋ยวบอกว่าตอนตัวนี้ จะเป็นปลาฝา โอ้ขออนุญาตปล่อยเลยเนาะโอ้ อันนี้เป็น ตัวนี้นี่จะเป็นเป็นปลาฝาอันอ่ะ โอ้โคตรแห้งตัวนี้ เป็นเป็นปลาฝาห้วยปลาฝาน้ำห้วยเนาะ อ่ะไปเด้อขอเจ้าใหญ่เจ้าเจ้าเพเจ้าพันเด้อไปตั้งใจให้มันเข้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้เทที่นี่มาเลย นี่ นี่ปลาฝากันเนาะ ซ้ำกันเลยไปแล้ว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  แล้ว ปล่อยไปสองโตสี่กิโลมั้งนี่สี่กิโล เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเขาเกลือเลี้ยงมันเนาะมันก็อาจจะแพร่พันธุ์ให้เขาได้ ได้เกิดเกิดแม่แพร่ลูกออกมาได้สายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ออกมาถ้ามันคุ้นค้นขึ้นมาเนาะมันจะขึ้นมาเกลือเขาเกลือห่านเนาะ เขามาเกลือมันก็จะขึ้นมาลิ้นน้ำเฮา เฮ็ดให้มันสวยงามในห้างเขาเป็น signature ใหม่ในอนาคตข้างหน้าก็เป็นได้เนาะไปไปเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับอ้นกันเนาะวันนี้เนาะ อ้ายเมื่อยส่วนปูตัวนี้เอามาต้อนมนุษย์อ้วนมนุษย์อ้วนคือสีอยากไส้ใหญ่ๆเลย โลหนึ่งหกสิบพัน เดี๋ยวล่างดีๆนอกน้ำแข็งแล้วนึ่งให้มนุษย์อ้วนกินแรงเนาะหรือพัดผงกะหรี่ก็ได้แซ่บแน่นอน แล้วเมนูเด็ดเฮามื้อนี้ตัวนี้ เมนูเด็ดวันนี้ อบอ้นกับเลือดแป้งอ้นเนาะไปไปเฮ็ดอยู่บ้านอ่าพี่น้องคือโต้เนาะ ไหนมา มาเบิ่งอ้นเขาโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พอสมควรเนาะทุกคนเนาะ พวกอ้นนี่เป็นอ้นปลาหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็สามารถเลี้ยงได้เพาะพันธุ์ได้ขายได้ซื้อขายได้เนาะ กินหากไม้หากอย่างเป็นอาหารเนาะ กิโลนึงเขาเจ้าขายสองแสนห้าบ่ได้เขาเจ้าขายนี่เด้อทุกคนเด้อสามารถเราไปเลี้ยงเอาลูกแล้วก็มาขยายพันธุ์ขายเป็นอาหารเป็น เมนูที่ว่า ซื้อขายได้ทั่วไปเด้อทุกคนเนาะ
มันใช้
นี่แล้วก็มีปลาสูตรพร้อม เชฟสร้างสวัสดีเชฟสร้างพูด เชฟสร้างนะเฮ็ดน้ำกินผักนะเฮ็ดอย่างปลานี่
ลาบลาบแดง
รับแล้ว รับรับเหนียวปลาปลาสูตรไปแกงเลือบมาท่าน ทีมงานเพิ่นไปแกงเลือบมาได้ปลามาสามตัว เป็นลาบเหนียวเครื่องเครื่องเกี่ยมมาแล้วแล้วเนี่ยเครื่องลาบเหนียวนะ มาข้อมาเครือกะเพรามาเรียบร้อยแล้ว
ซื้อมาเลย
บ้าเออเบิ่งเบิ่งอยู่นะเห็นตัวใดบ่มีก็เฮ็ดตืมเนาะ
บ่หลายแล้วได้จะได้กี่เติม
วะ
อืมเต็มหมด
ปลาปลาตัวบักใหญ่บักหลายเนาะ สามตัวมันได้ตัวละโลตัวละโลมันนี่อย่าว่าได้นี่ เขาไปแกล้งใส่ก็ได้ตัวใหญ่แท้
แหงอยู่แถววังเวียงพุ่นนะ
โอ้ น้ำธรรมชาตินี่เนาะ
นับ แม่นละอยู่ลำ เขื่อนเขื่อนน่ะบ่ละ
อืมน้ำธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวเราต้อง เกี่ยมนั่นก่อนเอาเลือดมันก่อนเนาะ เอาเลือดอะเอาเกลือประมาณบวงหนึ่งก็ได้น้ำประมาณสิบห้าบวงก็ได้นี่
ปลา
สองโลครับบ่
ฮอดประมาณโลปลาย
โลโลป่ายเลยเนาะมันโลโลแก่ๆอยู่ดอกไก่โลครึ่งอยู่ดอกนี่นะใหญ่อยู่นี่ โลหนึ่งสองสองแสนห้า พอกินเนาะ
โลไป
โอ้มีแต่ผู้สาวทางนี้วะ เอาแม่ไหมเห็นไหมสร้างเห็นบ่สร้างเห็นบ่ใส่
ว่าน้ำน้ำ
พอจับได้อยู่ไอ้
เออเดี๋ยวจับช่วยกัน สร้างเอาจากไหนบอกเจริญเฮ็ดท่า เอาจากไหน
เจ้าเจ้าแต่งอันนั้นไหมเจ้าแต่งเจ้าแต่งแบบเอาเกลือบ่เจ้านะ
เลือด แบบ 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 แบบฝาฝาเลยบ่ เฮ็ดแบบฝาฝาบ่หรือสิเอาน้ำปลา
แล้วแล้วแต่ละเจ้านั่นใดก็ได้
อ่าลองมึงเนาะลองเอาเกลือมึงเนาะ
เจ้าเอา
เกลือบวงนึงน้ำปลาจัก อ่าสิบห้าสิบหกบวงนี่แหละ
แค่มันหักแล้วตินี่
เกลือบวงนึงน้ำปลาสิบห้าบวง
แถวบ่เกี่ยวนะอัน
บ่ไปหยังแต่เขากับมางาบอยู่แล้ว เป็นซื้อเอียนมาขังไว้กินพร้อมไหมนี่ เอียนเอียนเอียน เอามีปลาเข่งน้ำตัวนี้นะ ปานไปตามเบ็ดเนาะ อืม แบบแรกเลือกเอาหนังเอาอย่างออกดีๆเนาะมาเบิ่งซีนปลาปลาเขื่อนได้นี่นะ ไปสร้างมาปลาเขื่อนปลาเขื่อนแถววังเวียง สดๆใหม่ๆซีนขาวๆได้หลายขนาดนี้เนาะมาเห็ดนี่
แม่น
อืมถ้าสูตรนี่มีแต่ลาบเลยเนาะมันเห็ดอย่างอื่นบ่ได้เด้ ลาบเหนียวนี่แซ่บ ซีนสิหวานดีมันสิคือพวกปลา อย่าง ปลาปากนะ คือที่มีไข่เนาะท้องปุ้งๆเนาะ ปลาโถไข่ไหมสดๆใหม่ๆจาก เขื่อนน้ำเงินมาท่านเขื่อนน้ำเงินสอง อืม โอ้ขี้ปลานะเด็ดจริงๆนี่ โอ้โอ้เป็นไข่ล้วนๆมีทั้งสามตัวเลยนะ โอ้มันก็ต้มโอ้ยสองเมนูเด็ดๆเลยแหละ สองสี่เมนูเนาะ ลาบเหนียว ต้มปลา อบอ้นเลือดแปลงอ้นโอ้ยมันนี่ อะโล อุ้ยมันมันมัน
ที่ว่าเป็นนั้นนี่ว่า
ที่เล็กหลายเนาะ
มันมัน
ที่เล็กหลาย
เดี๋ยวให้
รอ
ทีมงานเขา ทำความสะอาดอย่างดีๆแล้วก็แล่เอาเครื่องนอกเครื่องในมันมา มาล้างเนาะ ล้างทำความเอาไส้เอาไส้ตับไตไส้พุงออกหมดเด้อทุกคนเด้อ
เออสาม
โอ้ เริ่มเลย แซ่บเมนูที่สังสรรค์เป็นเมนูอบเด้อ อบแบบบ้านๆ ได้ครับได้ป่ะมันบ่มีขนแล้วก็โอเคเนาะล้างดีๆสะอาดจังหน่อย
ยิบลี่
ทางนี้ก็ เอาเนี่ย เริ่มเอาหนังออก
บนหนังออก แล้วแล้ว
ลาบนี่ใช้เวลานะเฮ็ดโดนโดนเนาะ
โดนโดนยากยาก
ต้องหลายๆคนช่วยกันน้ำจริงสิแล้วนะ
แม่นแม่นเซาอุ่นดองบ่ได้นะ
<laughs> อุ่นดอกหนึ่งเนาะ
มาเจริญคนนั้นเลย
อ่ะซ้ำซ้ำเอาเมียหนึ่งเอาเมียผู้ใหม่อีกผู้หนึ่งว่าได้ไง
อุ่นดอกน้อย
งานน้อยหนึ่งเนาะ ต้องเฮ็ดแต่สวยกินตอนแลงเนาะ
มันเจริญเนาะอืม ต้องให้โอกาสให้โอกาสหลายๆแล้วค่อยเฮ็ด
<laughs> จริงสิแซ่บเนาะเป้าหลายมันที่บ่แซ่บเลย
อืม เฝ้าหลาย
พูดโอ้ยต้มพ่อแม่นี่ เทียบเลยทั้งต้มทั้งอย่างพวก
โดน
เครื่องในมันครบเนาะ ใส่เส้ยมัน ไข่มัน โอเคบ่คนเฮาคนนอกคนน้อยมันบ่มีแล้วก็เอาแล้วละ
ได้
ได้อยู่ได้อยู่ฮะ อ่ะเดี๋ยวขัวเนาะคือหนูนะมันซ้ำหนูพุกนี่แหละเนาะเจริญเนาะ
แม่น
ซ้ำหนูพุกหนูนาหนูพุกนี่แหละมันก็สายพันธุ์เดียวกันเนาะ
คล้ายๆกัน
อืมเลยนะ
บอกน้องดำเสียบอกเพชรกับ
ซ้ำหนูพุกนี่แหละ
หอมบัวหอมเทียมมันมาจี้ให้
อ่าตับมันเริ่มเทิมเลยใหญ่กว่าตับเป็ดอีกเว้ย เกือบสับตับแบ้ อืม หนังมันหนาๆเลยนี่ตัวนี้ประมาณปีกว่าเนี่ยแล้วอายุเนาะปีกว่าบรุษ ปีปลาย มันสุดๆเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำมันมันนะ ไขมันล้วนๆเดี๋ยวโต้จะไปคั่วเอา ไม่คั่วเอามันมันเนาะถ้าไปคั่วเครื่องคั่วเครื่องแล้วจึงจะเอาตอนลง จึงปรุงอบเนาะ ใส่หมักแคนใส่หมักเผ็ดใส่เครื่องหอมหลายๆบัวกระเทียมทั้งหัวสิไคร้นะ หอมแดง อืม เผ็ดหัวสิไคร้ใส่หลายๆดับคาว อ่ะให้น้องเขาซับให้ก็เด้อทุกคนเด้อหนังมันนี่แซ่บสุดนี่หนังมันนี่ กิโลนึงสองแสนห้าเนาะ น้อยแน่เออ <laughs> อร่อยอร่อย ใส่ขวดต่อทานนะทุกคนเนอะ เราจะเอามันมันลงไปขั่วก่อน ขั่วน้ำมัน อืม แห้งเกิน เครื่องสมุนไพร ก็ลงไป ขั่วใส่กับน้ำมันน้ำมันของอ่ะนะ อ้นเองเนาะ อ้นอ้นอ้อ เริ่มเลยหมักลาย รวดลงไป หัวใช่เลยเมนูเมนูนี้ขาดบ่ได้หมักแคนเด้อทุกคนหมักแคน ตีไฟมันไฟจังหน่อย หอมหอม นี่ แล้วก็เอาไป เอาไปตำ เอาไปตำเลย นี่โอเค มาปรุงรสมันไปเลยเกลือแป้งนัวขนอน้ำตาลไข่ ลงไป ตามด้วยแม็กกี้ ใส่หลายเนาะ ตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วซอสหอยพร้อม โอ้เอาเบียร์ไหม เบียร์ใส่ป่องหนึ่ง ตุ๋นด้วยเบียร์เนาะทุกคนเนาะ ตามสูตรโตโต้ หรือใช้เหล้าขาวสักหน่อยก็ได้ถ้าบ่มีเบียร์เนาะ อ่ะเอาเหล้าขาวมาก่อนเลยเออเอาเบียร์มาก่อนเลย เบียร์ก็ได้คั่วได้ดีเนาะโตโต้ใส่เบียร์ครับใส่เบียร์ป่องหนึ่ง ยี่ห้อใดก็ได้เนาะแล้วก็โซดาได้ แล้วเครื่องเครื่องหนึ่ง โอ้ฮ้อน โซดาเครื่องหนึ่งเบียร์ป่องหนึ่ง สูตรใหม่สูตรใหม่เพื่ออา ลองเบิ่งเนาะ มั่วๆ สูตรมั่วๆ เอาเบิ่งใกล้ดูเป็นจังไดจะกินบ่ รอมันสุกหน่อยเนาะ อืมนี่เติมน้ำ รับข้าวได้ดีแน่นอนทุกคนเอ้ย แต่ว่ามันแห้งเนาะ เต็มถ้วยบัด
จัดไป
บัดลาบมานี่ได้บักหลายนี่เวลาเขาใส่น้ำใส่หยังไปนี่โอ้น้ำปลาแดก
มุน
ตามตามใครจะมีหลายคนเนาะช่วยกันเนาะ <laughs> แหงหลายแหงผู้สาว เมื่อแหงผู้ชายได้แหงผู้สาว รับเหนียวรับเหนียวรับเหนียวป่า
ตุ้มตุ้มแล้ว
กล้ามใหญ่แบบนี้เลยเนาะ <laughs> เอาตามช่วยกัน
เดี๋ยวได้หอม
จริงๆแล้วไว้ เสียงปากคนคำม่วงแล้วคนไชยบุรีเสียงคล้ายคือกันเลยวะ
เดี๋ยวเปลี่ยนยี่ห้อกันวะ
แล้วน้องเขาอายน้องเขาเขินเนาะสาวโสดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่เนาะ
ใจเข้าไปได้
เอา
มาบาดเลย
อันนี้ฝีมือเสียแล้ววันนี้ <laughs> แล้วหลายคนซอยเฮ็ดเมนูนี้บอกไว้ก่อนเฮ็ดผู้เดียวโอ้หมดมื้อ มื้อหนึ่งอันหนึ่งมื้อหนึ่งซอยผักซอยมีล่างผักล่างมีลืบสิ้นลืบปลาโอ้หลาย
นี่ผมหมด
เหือแต่งเหือแตนเฮ็ดแต่หัวเว้นจนค่ำจนมืดตัวที่ได้กินเนาะ ต้องเคี่ยวแบบนี้โดนจนมันเหนียวเนาะ มันเหนียวที่สุดเลย เนื้อสัมผัสมันละเอียดละเอียด มันจึงสิแซ่บ แต่ว่าตอนนี้โคตรหอม หอมกินดิบนี่หวานจ้อยๆทุกคนเนาะหอมดอกหอมลาบเขาบ่ได้เกี่ยมให้บ่
อะไร
เห็นได้บ่เอา หอมหอมบัวหอมลาบ อืมแซ่บคัก คน พร้อมเสิร์ฟพร้อมสูบเพิ่มเสิร์ฟ
หอมหน่อยนะ
เนาะหอมหน่อยเนาะเพิ่มหอมลาบเพิ่มอย่างเข้าไปโอเคเลย
หอมแล้วเจ้ามาบ่
อ่าโถเสพสร้างใส่หมักเลนกับส้มส้มปล่อยโดยส้มพอดีเข้าไปเนาะ น่ากินบ่ทุกคนคนนะ
คน
ส้มอำลำ เด็ดเด็ดเด็ด อบอ้นเฮาแห้งดีแล้วทุกคนตำหมักแคนใส่ไอ้ลงไปหมดเลย แคนเผาไฟจีดีๆเนาะ อืมหอมสุดๆโอเคหลักชิ้นเทื่อนึงแล้วโอเค บ่ต้องใส่หอมใส่อย่างอบนะ แบบเพียวๆที่เลย ป่งเลยแล้วได้นี่ ชิมตอนมือเนาะมันเปื่อยบ่เนาะเปื่อยแล้วก็ป่งเลย อ่าหอมแคนดับคาวอย่างดี กินหอมแคนสุดยอดเลยทุกคนเฮ็ดพอเอาเข้าจ้ำน้ำได้แช่แช่แช่นี่ โตโต้นั่งกินครับเชฟสร้างเนาะอยู่ไหนมันหลายคนแซว <coughs> ชิมให้เบิ่งแซ่บๆแล้วกัน อ่ะออเดิร์ฟด้วยต้มปลา อืม ใส่ส้มพอดี อืมข้าวเหนียวโคตรเย็น โคตรแข็ง ข้าวแรงข้าวแรงมาเด้ออืม อบอ้นก่อนเลย นะ เสียดายเลือดแปลงบ่เป็นทุกคนเลยบ่เข้าใจว่ามันเป็นย้อนหยังเนาะ เลือดแปลงบ่เป็นเด้อ เป็นน้ำเขาเอาน้ำป่าบ่ <coughs> มาเจ็บทัก
โอ้ข่าบ่เห็น
ข้าวหยัง
ข่าเขาจงไว้แน่เพื่อนเขา
ข้าวอ่อนเหรอ
แม่นนะ
อืม
เขาทิ้ง
ขึ้นแล้ว อืมครับ เป็นสีมันๆแต่ว่าแซ่บเลยช่าง เบิ่งมันคือมันๆอยู่แต่แซ่บอยู่ มามา ชุดใหญ่จะเป็นไงเลย <coughs> เหนียวจ้ำเชื่อ อืม โทรหาลุงเด่นจังหน่อยกัน จะไปฮอดเจแล้วไปจอบจอกสาววังเวียงบ่สาวเมืองเฟืองเนาะ ปันนำหมูป่าทุกคน อืมเป็นท่าเทียบตั้ง อืม มามามา กินผู้เดียวนี่นะ
เลือดบ่เปลี่ยน
อืม
บ่ใส่อบบ่
เนอะ
บ่เลือดมันบ่ใส่อบบ่
เขาตักถึงเลยอืมเอากล้องทุกแบบใช่ไหม บอกว่าโอเคโอเคเป็นยัง
เอ๊ะ
ไม่ฟังกินผู้เดียวตัวนี้นะอืม อืม พุงมัน ใส่สารพัดผักใส่ไปรสแซ่บเบิด อืมนี่ไหม
นะจ้า
อืม ขั่วไว้เรียบร้อยตรงไหน เดี๋ยวกินบ่เบิดเอาใส่น้ำอบก็ได้แซ่บเราเนาะ หวานดีเว้ยครับไหม ลาบปลาหวาน เพิ่นเกรงใจเพิ่นเกรงใจ <laughs> บอกสักกี่เทื่อแล้วก็เกรงใจอยู่นะ อืม อืมอันนี้ออกอีกแล้ว นะเข้านะ เอาอ้นตักกินเด้กินมึงดู มันอ้นอ้นเลี้ยงวะอ้นนั่นวะ อ้นปลาแท้วะ
คนเลี้ยง
มันเป็นมันๆแปลกๆนะ เบื่อคืออ้นปลาปะเนี่ยอ้นปลามันมันจะหน่อยเนาะ
อืม
เอาเลือดกับบ่เป็นเว้ยอ้นเลี้ยงอะ ย้อนอ้นเลี้ยงนี่บ่เนาะ เกี่ยวบ่ บ่เกี่ยวมา เป็ดเลี้ยงก็ยังบ่เห็นเป็นหยังเนาะ <laughs>
โอ้ยพุ่น เอาวันนี้น้ำหมาฮะ
เนี่ย
ขอบใจอะไรนะต้อย
อืมคนตัว ผู้สาว ผู้สาวเนี่ยก็ท่าแขกว่ะ
ต้อยต้อยปลาแค่
แต่เสียงปากคือไชยบุรีนี่ไหม อืมนี่เหรอ ชิมห้องเลยนะแซ่บบ่แซ่บนะ อืม บ่าวเจริญมาสับให้คั่วให้ อืม แซ่บ <coughs> บ่ธรรมดา มื้อนี้ปล่อยปลาฝาสองตัว ปลาฝาห้วยตัวหนึ่ง
อืม
ปลาฝานองมันกำลังไข่เลยปล่อยมันให้มันออกลูกก่อน อันใหญ่มันกินกินไง กินอ้นไปก่อนมื้อนี้
ปล่อยลงหนองเขาเด้อ
ปล่อยลงหนอง
อืมดีแล้ว มันเกิดลูก
เกิดแม่แพ้ลูกให้เพราะว่ามันตัวนึงมันขึ้นมาไข่แล้วกรรมกรเขาจับเอา
โอ้
<coughs> แล้วเขาบอกฆ่ามัน
อืม
ปล่อยมันไปเกิดไปไปไข่ก่อน ปีหน้าปีไหนมันใหญ่มันหลายแล้วจึงเอาไปเดียวพอกินได้มั้ง แล้วก็เป็นพันเลี้ยงตัวนั้นน่ะแต่อีกพันหนึ่งตัวมาจากวังเวียงเป็นพันห้วย
โอ้
ตัวนั้นซื้อเอาตัว ซื้อแล้วปล่อยลงหนองเพื่อมันใหญ่ขึ้นมานะ
อืม
หอมแค่น อืม ยิ้มฮะ ลงขึ้นมาเนาะ ฝีมือสุดร่างลาบต้ม โอ้ฝีมือโตโต้เองอืม แซ่บคือเรา อืม